สวัสดีทุกคนอยู่ผมเคียร์คุณผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในโหมด Baby
โหมดนั่นเองก็คือเอาชีวิตรอดในโหมด Baby Mode หนึ่งวันนั่นเอง
ดูมันหรอ
ใช่หนึ่งวันจริงอะงั้นเดี๋ยวผมปรับ time set ศูนย์ก่อนอะหนึ่งวันปุ๊บถ้ามันจะเป็นวันที่สองก็ทุกคนก็มองเป็นแค่วันเดียวพอแล้วกันแบบนับเป็นแค่วันเดียวพอคือถ้าเรามอง
มึงตะกาอะไรวะเนี่ย
คือถ้าเรานับเป็นวันเดียวมันก็จะคือวันเดียวเว้ยแต่ถ้าเรามองเป็นสองวันก็คือสองวันก็คือทุกคนนับเป็นวันเดียวแล้วกันเนาะเออแค่นั้นแหละซึ่งโหมดเด็กน้อยเนี่ยจะเป็นยังไงกันน่าตื่นเต้นและมาพร้อมยัง
ทำละ
โอเคซึ่งการในการชีวิตรอดหนึ่งวันเนี่ยคือผมจะไปฆ่ามังกรให้ทุกคนโอเคไหมมา
ไป
ถ้าพร้อมแล้วก็เลือกเอาชีวิตรอดเลยเอ้ยไม่ใช่ชีวิต รอดเออเอาชีวิตรอดเออถูกแล้วมาตัดไม้อ้าวทำไมโหมดเด็กน้อยมันตัดไม้ไม่ได้อะมันตัดไม้ช้าจังเลยอ่ะโอ้โห
let's go เออ เออแม่นี่ฟังแม่เละฟังแม่เละ
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองตกที่สูงดูก่อนแล้วมันเจ็บหรือเปล่าปึ๊บอ้าวเดี๋ยวนะบอย
อะไร
ตกที่สูงไม่เจ็บเหรอ
ไปดูสวยพอเปล่า
อ่ะ ปึ๊บเฮ้ยไม่เจ็บเอ้ยอันนี้ไม่เจ็บจริงเฮ้ยหู ก็มันเป็นโหมดเด็กน้อยเนาะอ่ะใครจะ craft โต๊ะ craft อ่ะ
ครับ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 ละ
มาโอเคแล้วก็ craft ขวานปึ๊บแล้วก็ pickaxe โอเค
ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ฮะอะไร enchant ไหนทำไมของไม่ enchant อ่ะต้องถือเหรอ
ดูดิ
อ๋อเฮ้ย enchant จริงหูประสิทธิภาพพี่โอ้โหมีโชค
My God
มีโชคลาภด้วยอ่ะเฮ้ยถ้าเราฆ่าหมูเราจะได้อาหารเลยเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยว craft ดาบก่อนแป๊บนึงไหน
ค่ะค่ะ
ไหนไหนฆ่าดิ
แบม
ไอ้
What the ฮะ
คือโอ้โหมึงเกิดใหม่มาอย่างงี้เลยเหรอโอ้โหตีรอบเดียวด้วยดูดิรอบเดียวอ้าวรอบเดียวเหรอ
โอ้โห แต่ระดับระดับดาบดาบสองรอบ
อ๋อโอเค
ขวามันเบียดแรงไง
เฮ้ยโอ้โหอาหารขุดฟักทองได้เป็นฟักทองทุกคน
ปั๊มมาเลยเนี่ย
อ่ะเฮ้ยถ้าเราปลูกข้าวจะเป็นยังไงวะอยากลองปลูกข้าวดูอ่ะมันจะแบบโตปุ๊บเลยเปล่ามางั้นเดี๋ยวเรามาลองทำฟาร์มนี้บอยไปตัดหญ้าหน่อยเร็วไปตัดหญ้ามาไปกินหญ้ามาไอ้หนู
อืม
<laughs> อ่ะ
ปกติมันต้องเป็นมึงไม่เหรอวะ
เดี๋ยวไอ้นี่นี่อ่ะจอบเดนชาร์จไหมปุ๊บมาไหนดอกข้าวมาปุ๊บอ่ะปลูกดิ อ้าวไม่โตอ่ะโอ้โหเออมันก็ไม่โตมันจะ
อ่าไม่มีน้ำหรือเปล่า
เออไม่ไม่เกี่ยวไหมล่ะ
อาหารไม่ลดด้วย
ใช่เหรอรู้ได้ไงเอ้ย
ถ้ากูวิ่งมาแล้วมันไม่ลดอ่ะอุ้ยลดคุณเร็วมาก
ผมลืม ผมลืมคราฟดาบเลย ลดเหรอตกลงลดหรือไม่ลด
ไม่ลดไม่ลด
อ๋อโอเคมาในผมลองฆ่าไก่นี้ได้เป็นอะไรอ๋อได้เป็นเนื้อไก่ย่างสรุปว่าคือถึงเราจะฆ่าสัตว์แค่ไหนบอยก็คือมันจะเกิดใหม่เรื่อยๆเว้ยอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ขี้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 
ถ้าเราถ้าเราไปฆ่าปลาหมึกอ่ะในแถวนี้มีปลาหมึกไหมเนี่ยเฮ้ยมีปลาเนี่ยไอ้แม่ตกที่สูงไม่เจ็บเห็นไหมเออไม่เจ็บจริงด้วยอันนี้กูตกมาหลายชั้นมากเลยเฮ้ย เฮ้ยบอย
อะไร
ฉันเห็นว่าคุณกำลังพยายามที่จะว่ายน้ำนี่เอาเรือไปหู
เช
มันให้มันให้เรือมาด้วย
่
โอ้โหโอเค
โอ้โห
แล้วมันก็ให้
เอาบ้างดิเอาคุณรอวะ
มันให้ มันให้หายใจใต้น้ำด้วยอะบอย
โอ้โหมันดอกเต็มเต็มตัวกูเลย
โอ้โห ไหนฆ่าปลาได้อ๋อปลาไม่ drop โอเคคือปลามันไม่มาอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเขาแบบรู้ใจเราด้วยว่ะเออปลาไปไหน
ปาละ ปาละอาชีวิตรอดละเอ้ยให้คุณหญิงก่อนคุณหญิงก่อนนะ
เออ ไหนเดี๋ยวลองฆ่าแกด้วยอะเดี๋ยวมึงเป็นคนดีแต่กูลองฆ่าแกดูแกจะเกิดไหมน่าจะทำให้เกิดแหละอ้าวไม่เกิดโอ้โหจบแล้ว
เฮ้ย
มาฮะอะไรโห มึงมึงมึงเจอเพชรตรงนี้เหรอฮะ
ไม่มันขุดเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวอาทิ้งเรือก่อน
เฮ้ยมันดับดูดิ
drop อะไรไหน โอ้ยเฮ้ย drop จริงด้วยเอ้าโหเฮ้ยถ้าเราขุดดินน่ะขุดดิน drop ไหมไม่ drop ไม่น่า drop หรอก
เดี๋ยวเอ้ยลองคุณลองลุกขึ้นเหล็กได้แล้ววะ
เฮ้ย มีมี netherite ด้วยซึ่งหน้าเว็บเขาบอกว่าเราสามารถเอาเศษ netherite พวกนี้เนี่ยเห็นไหมเศษ netherite มา craft เป็นก่อนเลยทุกคนเขาบอกในในในเน็ตอ่ะเออตรงหน้าเว็บเขาอ่ะผมไม่เชื่อว่าจริงไหมมาลอง craft ดูโหได้จริงด้วยนี่ได้มาแล้วปุ๊บแล้วก็ถือ enchant ปั๊บเออ ไหนลองขุดดูดิโห อ้าวมันขุดไม่เร็วอ่ะ
อะไรวะ กูว่ามันก็หมด baby ก็คือเร็วสุดแล้วคันนี้
อ้าวไอ้นี่นี่โอ้โหอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขุดทำก่อนเลยเท่าไรก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราต้อง ไปลบไปหาแบบไอ้นั่นด้วยทุกคนเขาเรียกว่าไงนะ
Let's go
blaze อ่ะเออ
ลูกตาลูกตาเดินเราก็ไปพามังกรกันเลยที่คน
เออลูกตาด้วย ใช่มาถามถามว่ามังกรเนี่ยถามว่าคงจิ๊บจิ๊บแหละทุกคนเราต้องเอาดาบแล้วก็ธนูด้วยนะเนี่ยแต่เราจะหาธนูจากไหนอ่ะต้องรอตอนกลางคืน skeleton อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปหาเดี๋ยวค่อยไปหาค่า
เออมาเดี๋ยวระหว่างนี้เราคุณหา netherite ก่อนเลยทุกคนตอนนี้มี netherite กี่อันแล้วมึงอ่ะ
แปด
ฮะ อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
เออ
เยอะจังวะโอ้โห เออบอยไอไอไอมึงมึงได้ขุด
อะไร
coal ไหมไอแล้ว silverfish มันมาจากไหนตอนแรกอ่ะ
กูก็งงกันกูยังตกใจเลยมังวะ
เออตดตดใจเลยเหรอ
ตดตดตดเฉยเลยวะอยู่ก็ตดเฉยเลยเป็นตดกันไม่บอก
ถ้าเราขุดแร่มันไม่ได้ทุกคนได้ปกติเลยอ่ะงั้นผมลองเอามาเผาดูซิจะเป็นได้เป็นอะไรก็เผาปกติทุกคนอ๋อเขาไม่ได้ทำอันนี้พวกพวกนี้ไว้เนาะฉะนั้นถ้าเราจะหาแร่คือเราสามารถขุดพวกนี้ได้เลยมา
เย่ได้อ่านไม่ใช่แล้ว
ไหนดาบเป็นเท่าไร damage เท่าไหร่ขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู damage สิบเอ็ด
มาปึ๊บสิบเอ็ดเหรอ
อืม
อ๋อได้อยู่สิบเอ็ดถามไปเยอะไหมก็น่าจะเยอะแหละเออ
ใครถาม
ไม่แน่นะถ้าเราไปมังกรมันอาจจะนั่นก็ได้นะบอยเขาเรียกว่าไงนะ
ใครถาม
เขาอาจจะให้โหมดบินเราก็ได้
บ้าหรอมันไปไม่ได้หรอกกูว่างั้นก็สบายกันแล้ววะเกมโมหนึ่งเลยแล้วกัน
เออ ไม่ ก็โหมด baby เนาะอันนี้ไม่ปรับนะทุกคนอ่ะแล้วกูต้องมานั่งหาก่อน
แล้วเปลี่ยน skin เป็น baby เปลี่ยน skin เป็น baby ไหม
เดี๋ยวได้ปลุกได้ทำ baby แหละเพอลืมเปลี่ยน skin เป็น baby เลยเฮ้ยถ้าเป็น baby ต้องลองดิดิเนี่ยลองดิ <laughs> โอเคไอ้ที่เฮ้ยตัวเองเริ่มมืดแล้วอ่ะหนูกลัว หนูกลัวพี่บอยพี่บอยหนูกลัวมันมืดแล้ว
พี่บอยอะไรกูก็อยู่ทำมึงอ่ะ
อ้าวตอนนี้ผมต้องหาในเท่าไหร่ประมาณกี่อันวะเออเดี๋ยวนึกก่อนต้องหาสิบห้าอันว้ายตกกูตกไงมึงใส่แรงไอ้นี่นี่อ้าว
เอาไปไปสี่อันไปเอาไปไป
มันมันอ๋อนึกว่าตีกันไม่ได้อีกอันเดียวอีกอันเดียวอ่ะนี่ไงดอกมาแล้วโอเค
ไง ดอกสองให้ก็สักสองเลยละกันบอก
เออเออใช่มาปึ๊บ
เออเออใช่ใช่
โอเคมาครบเซตแล้วเออมาต่อไปเราไปหาลาวาดีกว่าทุกคนมาไหนมืดมืดเราจะโหดแค่ไหนกันอยากรู้ป่ะไปเราไปบุกกันดีกว่า
เราของใครแล้วเขาไปก่อนละอาจจะมีซอมบี้ป่ะเหอะมันแบบหมดอีก
โอ้โหบอยมืดเหมือนไม่มืดเอาจริงมือดูมืดแบบ
นะหมด night vision
<laughs> ใช่ในไม่ใช่เกือบสว่างจ้าไปเลยมึงจะบอกเลยไม่มีซอมบี้อ่ะผมก็เปิดผีไม่ใช่เหรอวะอันนี้ไงมาแล้วอ๋อเมื่อกี้กูปิดผีเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ลาวาบอยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตักลาวาตอนนั้นก่อนนั่นน่ะลาวาเดี๋ยวผม
ไหน
craft ถังก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้ก็มีลาวานะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูขอ craft ถังแป๊บนึงอ่ะไหนลาวา craft ถังมาแล้ว
นี่
ไหนโอ้โหแค่เป็นบ่อเลยมาตักถังกันอ้าวอะไรอ่ะอ้าวฮะ อ๋อ
เฮ้ยมึงมึงมีมึงมี item มันนี่เหรอจ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอ๊ะใช่เหรอไม่เกี่ยวโหมด baby หรือเปล่าอ๋อโหมด baby นี่ไงอ๋อ ก็คือว่าเราไม่ต้องตักลาวาทุกคนอ๋อมันคือเป็น obsidian เลย
การการชีวิตรอดที่สบายมากๆเลยคนผมอยากเป็นเด็กตลอดไปเลยวะ
เออ เออใช่เราควรแบบเล่นเอาชีวิตรอดแบบแบบแบบเป็นโหมดแบบ baby ร้อยวันอ่ะมันจะง่ายขนาดไหนกันทุกคน
แบบแล้วมัน easy
อ้าวบอยกูหิวแล้วว่ะมึงหิวยัง
เออหิวละ
เอออยู่ๆก็หิวตอนแรกผมรู้ว่าไม่หิวนะคือมันหิวช้ามากอ่ะเดี๋ยวเราขอลองไปตีผีก่อนว่าจะ drop ไปหรือเปล่านะทุกคนอ่ะมาลองไปตีผีก่อน
อันนี้หาคุณคุณกวดเรา
กุดขุดกุดกวดทำไม
เก้าไปเช็คอ่ะ
อ๋อเออเนาะต้องจุดด้วยอะไรฮะ
ว้า ได้ละ
โอ้โหบอยกูแค่เดินเข้าไปใกล้พวก monster คือมันตายหมดเลยเว้ยเฮ้ยโคตรเท่
หากมึงมีฮาคิเหรอ
เออใช่คือมึงแค่เดินเข้าไปหามันอะเนี่ยมึงดูนะดูนะดูผีนะเป็นไงเป็นไง โอ้โห ตรงนั้นมี Enderman อะบอยไหน Enderman
เอ้า เดี๋ยวนะถ้าเดินเข้าหามังกรมันจะตามมังกรจะตามบ่
ผมคิดอยู่ว่าถ้าเดินเข้าหามังกรมังกรจะตายหรือเปล่าเออไม่แน่อ่ะเดี๋ยวผมไปฆ่า Enderman ก่อน
ผมคิดอยู่อะไรเมื่อกี้ผมพูดคุณแย่งเครดิตผมเหรอโอ้เกิน
เอ้ยนี่นี่กูคิดเหมือนกันแล้ว Enderman มันหายไปไหนแล้วเนี่ยอ้าว
พี่แล้วทำไมไม่พูดอ่ะเออ
บอย Enderman หายไปไหนแล้วเมื่อกี้มึงเห็นไหมอยู่ก็หาย
มันก็ตายดิ
ตายอะไรกูยังไม่ได้เดินเข้าใกล้มาเลยนี่นี่เอ้า
เพราะว่าหนีดิรู้มันเข้าใกล้มึงก็มันก็ตายมันก็เอาชีวิตรอดรู้อยู่
มึงจะหาย โอ้โหมึงจะหายก็หายไงเหรออ่ะงั้นกูไปลงแล้วมา มาวางอ่ะจุดเลยเย้ไปกันเลยอ้าว
เฮ้ยลุง
ไอ้อะไรตกใจอ้าวแล้วเทพเบดมาจากไหนอ้าว
เอ้าเดี๋ยว เอ้ามึงเกียร์มูลเสกเหรอ
จะบ้าเหรอทำไมเทพเบดเข้าตัว
โหมดเบบี้
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีโหมดเบบี้
ถ้าถ้าขุดไอ้โลกจะได้อะไรอ่ะ Nether quartz ไม่ได้อะไรเลยอันนี้ก็ไม่ได้อะไร
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเลย
อ่ะแล้วถ้าเราเดินเข้าไปใกล้พวกนี้ตายใช่ไหม อ้าวไม่ตาย
ไม่นะ
เอ้าไม่ตายวะ
มึงไปตีมันปกติ
เขาไม่ได้ปะ เออถ้าไปมังกรไม่น่าตายทุกคนไม่แน่ไม่แน่เออไม่แน่ไม่ไม่ใช่เลย
ฝากฝากฝากแกตานว่าอ่ะกลับงั้นก็กลับมา
อ่ะ
มาลุกจะไม่ถึงสองวิ
เออมึงได้ดวงตา Ender ไหมหรือเขาไม่ได้ให้
เขาให้ค่าเทคนิคไงนะมาให้ Ender Pearl
หรออ๋ออ้าวนี่ไง
เออ
Ender Pearl อ้าวอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูมา drop หน้าประตูเนี่ยเอออ้าว
เอา เอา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 อ๋อสงสัยที่มัน
เอาอย่างนี้
drop เข้าตัวแล้วของเราเต็มแล้วมันก็เลยเด้งเข้าไอ้นี่แล้ว Ender Pearl แล้วก็ปล่อยวันนี้
อ๋อขอขอขอมันก็เต็มเหรอ
เออ
อ๋อโอเคไปทุกคนก็เราไปหาไอ้นั่นมังกรดีกว่ามาพร้อมจบแล้วไปไปมังกรเลย
ไป
ไหนไปเดี๋ยวขอหาสักครู่หนึ่งถึงยังอ้าวเออถึงแล้วนี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงบอยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงลงงอนนะรอก่อนเดี๋ยวกูคาพวกก่อนกูขอขุดขอขุด
เฮ้ย เย้ เฮ้ยอะไรนะอยากขุดดินต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เอออ่ะไปลุยไปทุกคนเออมาแล้วโอ้โหอะไรครับ skeleton เออ
ไง ไปแล้วกูไปหาแล้วใครหาประตูเจอก่อนชนะ
มา ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเออหลงทาง
เจอแล้ว
ฮะเอาเจอเหรอเออกำลังไปหารอสักครู่อ่ะมาหาแล้วมาไหนครับป่าดวงตาเดอร์ไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไง ปั๊บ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 
หวังว่าถ้าไปมังกรจะไม่ฆ่าง่ายเอ้ยจะไปฆ่าไม่ยากนะมา
ไป
ไหน ไอ้อ้าวโห คือเราแบบว้าไปให้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ <laughs> คือมันฆ่ามังกรมาให้เรียบร้อยแล้ว
แอมส่วนไหม
มึงอยากสู้ใช่ไหมมาสุดสุดท้ายอ่ะเรามาสู้กันมาทุกคนมาพร้อมยัง
มาดิไอเด็กเวนเมื่อกี้เป็นเด็ก
มาเฮ้ย
เด็กแบบเสียวมากอ่ะ
เออผมอยากรู้ถ้าโดนลาวามันจะเจ็บหรือเปล่าวะอ่ะ อ๋อคือไม่เจ็บคือแบบเราแบบถึงปุ๊บมันเป็นไอ้นั่นเลย
โดนลาวาไม่ได้
เออใช่ใช่มาพร้อมยัง
เอาละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมึงมาไอเด็กน้อย
เมื่อกี้เป็นเด็กเมื่อ
ไอ้โอ้โหติดไฟเออเออเออกูจะไม่แพ้มึงไอเด็กน้อยกูโหดกับมึงเพราะกูคือเด็กโหดไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวโกงโกงไอ้เออไอ้ไอ้ไอ้
กี้เป็นเด็กเมื่อกี้เหรอ
เออเออไอ้ไอ้บอยโกง เออไอ้ไอ้ไอ้ตายจริงๆมั้ง ตายเย้ผมชนะแล้ว
เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
กูกูเลยก็หัวใจเหมือนกันโอ้โหก็ทีนี้ก็รู้แล้วว่าใครเด็กน้อยเนี่ย
แต่แต่ที่เรากูดูกูตีได้เยอะกว่านะ
ถามว่าจริงไหมก็ก็อาจจะจริงอะงั้นผมลงจบมังกรเลยเย่เล่น
เออกูตีได้เยอะกว่า
Minecraft จบแล้วภายหนึ่งวัน
เอ้ยเราแพ้เราแพ้ไม่ยอมเราแพ
เออบายบาย ไอเด็กไอ้เด็กกาก
เราแพ้เราไม่ยอม
เออไม่ไหวไม่ไหวเลยเด็กกากโอ้
เราแพ้
โดนแล้ว
เราแพ้
กูใจงอแงทำไมดิกูตีปากไอ้นี่
เอาละละละหมดสมบัติบาทเยอะไปไหน
ทุกคนถ้าทุกคนมองเป็นหนึ่งวันนั่นคือหนึ่งวันแหละเออไม่ต้องมองเป็นสองวันหรอกนะส่วนศึกของเราสู้กันผมก็ชนะไปนะครับผมเย้โอ้ยบอยกาก
ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมจุดเตชั่นไม่เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บายบายไปก่อนไปไปตายซะมึงเอ้ย